ได้เวลาของ TST Podcast แล้วนะครับ วันนี้เรายังคงอยู่กันที่หนังสือมาเหนือเมฆพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา บรรณาธิการโดยคำรณ ปราโมช ณ อยุธยาครับ จาก EP กันก่อนแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับที่หนังสือเล่มนี้เขียนเอาไว้โดย นักเขียนหลายๆท่านนะครับก็กล่าวถึงผลงานของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในรัฐบาลของท่านแนวคิดนะครับ รวมถึงสิ่งที่สำคัญที่ผมจะเล่ากันต่อใน EP นี้ครับนั่นคือแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีครับ เป็นสาระสำคัญของการพัฒนาประเทศในช่วง 20 ปีตามระยะเวลายุทธศาสตร์ชาติระหว่างพ.ศ. 2561 ถึง 2580 นะครับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการให้บรรลุผลก็คือการสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมครับ ซึ่งตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีดังกล่าวเนี่ยนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็มีเข็มมุ่งในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนตามหลักธรรมาภิบาลสำหรับใช้เป็นกรอบในการจัดทำแผนต่างๆให้สอดคล้องแล้วก็บูรณาการกันอันจะก่อให้เกิดเป็นพลังผลักดันร่วมกันของคนไทยทั้งชาติไปสู่เป้าหมายภายใน 20 ปีนะครับเพื่อให้ประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนและเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของทฤษฎีใหม่ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงวางเอาไว้นะครับ สำคัญอย่างยิ่งก็คือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีถือได้ว่าเป็นยุทธศาสตร์ฉบับแรกของไทยนะครับตามรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้ในปัจจุบันก็คือพ.ศ. 2560 นั่นเองครับ ถ้าโดยสรุปแล้วยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีจะเป็นแผนภาพรวมใหญ่ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องการที่จะทำให้ทุกภาคส่วนในสังคมเข้าใจและเห็นภาพรวมประเทศไทยในอนาคตเดียวกันเดินไปสู่เป้าหมายที่ตรงกันแล้วก็มีกรอบเป้าหมายในการพัฒนาประเทศที่จะทำให้การพัฒนาเกิดความต่อเนื่องมีแผนระยะสั้นและก็ระยะปานกลางไม่ว่าจะเป็นแผนปฏิรูปแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติแผนปฏิรูปประเทศแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ และแผนความมั่นคงแห่งชาตินะครับซึ่งแผนเหล่านี้แหละก็จะเป็นนกลไกสำคัญในการถ่ายทอดการขับเคลื่อนประเทศให้บรรลุเป้าหมายและวิสัยทัศน์ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีครับ แต่กรอบแรกที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กำหนดไว้ก็คือวิสัยทัศน์ไทยแลนด์ 4.0 คงจะได้ยินชื่อนี้กันอยู่พอสมควรนะครับ ตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนะครับ ในทางปฏิบัติกรอบแรกที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้กำหนดก็คือ วิสัยทัศน์ไทยแลนด์ 4.0 ครับ ซึ่งพลเอกประยุทธ์ได้กล่าวถึงวิสัยทัศน์นี้นะครับว่า ในการก้าวสู่ไทยแลนด์ 4.0 สิ่งแรกที่ต้องทำวันนี้ก็คือ สร้างความเป็นธรรมให้ได้ สร้างโอกาส ลดความเหลื่อมล้ำ โดยใช้โครงสร้างทางกายภาพและไม่ใช่กายภาพเสริมเข้าไปด้วย เศรษฐกิจของเราเป็นระบบเสรีนิยม การที่ทุกคนจะรวยเท่ากันนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่เราต้องทำให้เกิดการกระจายรายได้ที่เหมาะสม เศรษฐกิจจะดีขึ้นในภาพรวม ซึ่ง Thailand 4.0 เป็นวิสัยทัศน์เชิงนโยบายของรัฐบาลที่จะเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจของประเทศ จากรูปแบบเดิมไปสู่รูปแบบใหม่ เพื่อให้ประเทศก้าวข้ามกับดักรายได้ปานกลาง ไปเป็นประเทศที่มีรายได้สูง วิสัยทัศน์ประเทศไทย 4.0 เป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมนะครับ โดยมุ่งเน้นการปรับเปลี่ยนใน 4 ด้านด้วยกัน ได้แก่ด้านความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจ ที่จะต้องลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างประเทศ หันมามุ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยภาคอุตสาหกรรม ไปสู่การขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ด้วยความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม รวมทั้งเปลี่ยนจากการผลิตสินค้าโภคภัณฑ์ ไปสู่สินค้าเชิงนวัตกรรมนะครับ การปรับเปลี่ยนด้านที่ 2 ก็คือ สร้างความอยู่ดีมีสุขให้แก่คนไทยทุกกลุ่มในสังคม เนื่องจากที่ผ่านมาความเหลื่อมล้ำเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกในสังคมไทย และเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศ ดังนั้นครับ ทุกภาคส่วนจึงต้องมีส่วนร่วมในการลดความเหลื่อมล้ำ โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกร ซึ่งเป็นกลุ่มที่เปราะบาง และยังมีฐานะความเป็นอยู่ที่ลำบากอยู่มาก ให้สามารถหลุดพ้นจากความเหลื่อมล้ำได้ การเปลี่ยนในด้านที่ 3 ก็คือการยกระดับศักยภาพและคุณค่าของมนุษย์ ด้วยการพัฒนาทุนมนุษย์นะครับ โดยเฉพาะการพัฒนามาตรฐานของเยาวชนไทย ยกระดับมาตรฐานการศึกษา การผลิตแรงงานป้อนตลาดให้มีคุณภาพสอดคล้องกับตลาดแรงงาน และทิศทางของการพัฒนาประเทศ และด้านที่ 4 ครับ คือการรักสิ่งแวดล้อม โดยการพัฒนาเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการสร้างสังคมและก็สิ่งแวดล้อมที่น่าอยู่ อย่างเช่น ลดการปล่อยมลพิษ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ มีพื้นที่ทางการเกษตรอินทรีย์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน มีระบบการจัดขยะอย่างยั่งยืน และถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลนะครับ จะเห็นได้ว่าการปรับเปลี่ยนทั้ง 4 ด้านตามวิสัยทัศน์ Thailand 4.0 นี้ มีความครอบคลุมชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทย เปรียบเสมือน 4 เสาหลักที่จะสร้างรากฐานให้ประเทศไทยแข็งแกร่ง และก็สามารถยืนหยัดท่ามกลางกระแสธารแห่งการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นคงในทุกมิตินั่นเองครับ อีกหนึ่งนโยบายเร่งด่วนใน 12 เรื่องของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ข้อที่ 1 ก็คือแก้ไขปัญหาการดำรงชีพของประชาชน และข้อ 2 ก็คือปรับปรุงระบบสวัสดิการแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนครับ รัฐบาลจึงมีแนวคิดเบื้องต้นในการที่จะโอนเงินสวัสดิการของรัฐเข้าสู่บัญชีผู้มีรายได้น้อย โดยกระทรวงการคลังเปิดให้มีการลงทะเบียนผู้มีรายได้น้อยครั้งแรกในปี 2559 ซึ่งพบว่ามีผู้มาลงทะเบียนประมาณ 8 ล้านคนนะครับ ต่อมาเมื่อกลางปี 60 มีการเปิดลงทะเบียนเพิ่มเติมระหว่างวันที่ 3 เมษายนถึง 15 พฤษภาคม 60 เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลในการจัดสวัสดิการสังคมแล้วก็บริการภาครัฐ จนเพิ่มขึ้นเป็น 14 ล้านคน แต่เมื่อตรวจสอบคุณสมบัติแล้ว พบว่าจริงๆแล้วมีผู้ผ่านเกณฑ์ทั้งหมด 11.4 ล้านคนนั่นเองครับ อันนี้เรากำลังจะคุยกันถึงเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ สำหรับเกณฑ์คุณสมบัติที่กระทรวงการคลังใช้ในการพิจารณาผู้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นนะครับ ก็มีการแบ่งประชากรเป็น 2 กลุ่ม วงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นสำหรับผู้มีรายได้ไม่เกินกว่า 30,000 บาทต่อปี ได้รับ 300 บาทต่อเดือน และผู้ที่มีรายได้เกินกว่า 30,000 บาท แต่ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ได้รับ 200 บาทต่อเดือน นอกจากนี้ยังได้รับวงเงินสำหรับค่าโดยสารเดินทาง ค่าสาธารณูปโภคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นค่าก๊าซหุงต้ม ค่าไฟฟ้า และค่าน้ำประปาเป็นต้น ปลายปี 2561 ครับ รัฐบาลได้ประกาศมาตรการขยายสิทธิผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้แก่กลุ่มผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินมาลงทะเบียนในครั้งแรกได้นะครับ โดยล่าสุดข้อมูลของผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 ในวันที่ 1 มกราคม 2566 มีจำนวน 13.22 ล้านรายครับ ทั้งนี้ก็จะมีการเปิดรับลงทะเบียนตามโครงการอย่างน้อย ปีละ 1 ครั้ง แล้วก็จะมีการดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งเหมือนกันนะครับ ในเดือนมกราคม 2566 ครับ ผู้ถือบัตรยังได้รับสิทธิ์ต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นวงเงินซื้อสินค้า 200 300 บาทต่อเดือนนะครับ หรือวงเงินซื้อสินค้าตามมาตรการช่วยเหลือเงินพิเศษ 200 บาทต่อเดือน เฉพาะเดือนมกราคม 66 ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน ค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ค่าโดยสารรถขสมก รถไฟฟ้า MRT BTS ARL 500 บาทต่อเดือน แล้วก็ยังมีทุกวันที่ 18 นะครับ สามารถจะถอนเป็นเงินสดได้ แล้วก็สะสมในเดือนถัดไปได้ รวมถึงเงินชดเชยค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะครับ เงินชดเชยตามจำนวนที่ชำระค่าน้ำประปาไม่เกิน100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แล้วก็ยังมีทุกวันที่ 22 ของเดือนนะครับ ก็จะสามารถถอนเป็นเงินสดได้ แล้วก็สะสมในเดือนถัดไปได้ เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนนะครับ จะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นรายละเอียดคร่าวๆให้ฟังนะครับ ก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปอีก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับ มีขึ้นโดยมุ่งยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทยให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้ครับ โดยต้องการเปิดโอกาสให้กับประชาชนเข้าถึงสวัสดิการสังคมอย่างทั่วถึงนะครับ เพื่อกำจัดปัญหาความยากจน แล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม อันเป็นวาระสำคัญแห่งรัฐ โดยมุ่งเน้นการขจัดความยากจน อันเนื่องมาจากบริบทของสังคม อันเกิดจากความเหลื่อมล้ำนั่นเองนะครับ ก็คิดว่าปัญหานี้น่าจะแก้ไขกันได้อย่างยั่งยืนในอนาคตต่อไปครับ นอกจากจะดูแลประชาชนทุกๆคนแล้วนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายไม่เพียงพอในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะครับ ทางด้านของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตระหนักดีว่าเรื่องของเศรษฐกิจก็เป็นส่วนสำคัญ การปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจไปสู่เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมตามวิสัยทัศน์ Thailand 4.0 ให้เป็นรูปธรรมนั้นเนี่ยหัวใจสำคัญก็คือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของอุตสาหกรรมในประเทศ จากระบบเศรษฐกิจที่พึ่งพาเทคโนโลยีจากภายนอกเป็นหลัก มาสู่ระบบเศรษฐกิจที่เน้นการพัฒนา แล้วก็พึ่งพาเทคโนโลยีของตนเองแทนครับ ทั้งนี้รัฐบาลก็เลยมีการส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ขับเคลื่อนด้วยความรู้เทคโนโลยีแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ รวมทั้งต่อยอด 5 อุตสาหกรรมเดิมนะครับ ให้ประเทศไทยที่แข็งแรงอยู่แล้วเนี่ยเติบโตต่อยอดในเชิงการวิจัย แล้วก็การพัฒนาเทคโนโลยีมากขึ้นด้วย โดย 5 อุตสาหกรรมเดิมที่จะมีการยกระดับนะครับ ประกอบไปด้วย อุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดี และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพครับ นอกจากจะยกระดับอุตสาหกรรมเดิมที่ไทยมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้ว การพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่แห่งอนาคต เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของประเทศไทยของเรานะครับ ก็มีการเพิ่มพัฒนาไปด้วยเช่นกัน จึงให้ความสำคัญกับการพัฒนา 7 อุตสาหกรรมใหม่ของโลกอนาคตอันใกล้นี้ครับ ประกอบไปด้วยอุตสาหกรรมการผลิตหุ่นยนต์ เพื่อใช้งานทางอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมการบินและก็โลจิสติกส์ อุตสาหกรรมเชื้อเพลิงชีวภาพและเคมีชีวภาพ อุตสาหกรรมดิจิทัล อุตสาหกรรมการแพทย์ครบวงจร อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ และอุตสาหกรรมพัฒนาคนและการศึกษานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมของยุทธศาสตร์ 20 ปีครับ แต่ว่า EP นี้เราจะเล่าให้ฟังประมาณนี้ก่อนนะครับ EP หน้าเราจะมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของยุทธศาสตร์ 20 ปีครับ ที่ฟื้นเศรษฐกิจไทยให้ความเจริญมากมาย โดยเฉพาะโครงการพัฒนาเศรษฐกิจที่เปรียบเสมือนเป็นหัวใจหลักของวิสัยทัศน์ Thailand 4.0 ก็คือเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC มาติดตามกันต่อในตอนต่อไปครับ
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่